สวัสดีจ้าออนปัง
ฮัลโหลพี่บาส วันนี้พี่บาสเข้าออฟฟิศหรือเปล่าคะ
ไม่เข้าจ้ะวันนี้พี่ลาหยุดพี่กะว่าพี่จะพักผ่อน
เฮ้ยแต่พี่บาสต้องเข้าแล้วอะวันนี้มีประชุมด่วนน่ะแล้วทุกเรื่องเกี่ยวกับพี่บาสหมดเลยอะทุกคนเขากำลังรอพี่บาสอยู่อะงั้นเดี๋ยวเจอกันบ่ายโมงนะ
ออนวันนี้คือวันหยุดเดี๋ยวพี่จะ
นะเจอกันบ่ายโมงที่ออฟฟิศนะคะค่ะ
ฮะผ้าเต็มตะกร้าแบบนี้คือใส่ชุดเดิมเหม็นเสียฟอร์มบาสแน่ๆ ยังไงก็ต้องซักเว้ยเดี๋ยวนะทำไงให้มันแห้งดีวะ พัดลม คอมแอร์ ไดร์เป่าผม ฮะ
พี่บาสครับมีของมาส่งครับ
เอ้ยมาแล้วพี่สวัสดีครับพี่
ครับพี่
พี่ขอบคุณมากเลยพี่คือฮีโร่ของผมฮีโร่ของผมที่จะช่วยให้ผ้าแห้งไวเสร็จทันใจผม
ครับผม
แดดก็ไม่ค่อยมีแบบนี้พี่และนี่ก็คือตัวช่วยของผมครับที่จะทำให้ผ้าแห้งเร็วทันใจเพราะนี่คือเครื่องอบผ้า Bosch รุ่น WTR แปดห้า ที ศูนย์ ศูนย์ ที เอช เดี๋ยวต้องมีเดี๋ยวต้องมีตัวหนังสือขึ้นข้างล่างแน่นอนรุ่นนี้นะครับผมพูดมาขนาดนี้ผม ขอแกะดูหน้าตาสักหน่อย คือเครื่องอบผ้ารุ่นใหม่เนี่ยนะครับคุณอย่าเข้าใจว่ามันกินไฟนะครับเพราะตอนนี้มันมันมีเทคโนโลยีใหม่แล้วนะครับก็จะทำให้คุณประหยัดไฟมากขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีเทคโนโลยี HeatPump ที่นำความร้อนเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ไม่ได้สูญเสียออกไปเหมือนเครื่องอบผ้ารุ่นเก่านะครับนี่คือหนึ่งแล้วนะสองก็คือมีระบบ Auto Dry Technology นะครับระบบนี้ครับมันจะคำนวณเรื่องของความชื้นกับระยะเวลาที่อยู่ในเครื่องอบผ้าเนี่ยด้วยเซ็นเซอร์ที่เรียกว่า Duotronic นะครับเซ็นเซอร์นี้มันจะตรวจจับความชื้นที่อยู่ในเครื่องอบผ้าเนี่ยแล้วมันก็จะคำนวณว่า เราต้องใช้ การอบผ้าเวลานานเท่าไหร่ความร้อนเหมาะสมเวลาเหมาะสมมันก็ทำให้คุณประหยัดไฟไม่สูญเสียเขาเรียกว่าพลังงานไปเปล่าประโยชน์ครับและที่สำคัญที่มันสุดยอดไปเลย <laughs> ผมอยากจะบอกว่า หากคุณใช้เครื่องซักผ้าของ Bosch เหมือนกันเนี่ย คุณสามารถเอาเจ้าเครื่องอบผ้าตัวนี้นะครับ เทิร์นไว้ด้านบนได้เลยในกรณีที่คุณมีเนื้อที่จำกัดเขาจะมีตัวที่เรียกว่า stacking kit ครับก็คือเป็นตัวต่อระหว่างเครื่องซักผ้ากับเครื่องอบแต่ ต้องเอาเครื่องอบผ้าไว้ด้านบนเท่านั้นนะครับเพราะว่าเครื่องอบผ้าเนี่ยมันไม่มีแรงเหวี่ยงเหมือนเครื่องซักผ้านะครับเพราะฉะนั้นให้คุณ เอาตัวนี้วางขึ้นไปได้เลยนะครับ เท่ากับว่า ประหยัดพื้นที่มากๆเลย มาดูนะครับเปิดมาปั๊บ ข้างในเป็นถังสแตนเลสนะครับแน่นอนเลยว่าไม่เป็นสนิมโอ้โห กว้างมากน่าเข้าไปอยู่มากเลย <laughs> โอเคต่อมานี่เขานี่ฮะ เป็นฟิลเตอร์ที่กรองใยผ้าเวลาเราใช้งานอบผ้าไปเนี่ยมันก็จะเหมือนคล้ายๆเครื่องซักผ้าแหละครับมันจะมีกรองพวกใยผ้าเศษด้ายอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่นี่สามารถถอดง่ายๆแล้วก็ทำความสะอาดได้เลย step ต่อไปครับ ยังไม่พอนะครับยังมีฟิลเตอร์อีกแบบหนึ่งนะครับที่เอาไว้กรองฝุ่นเนื่องจากเป็นระบบเครื่องอบผ้าแบบลมร้อนหมุนเวียนเนี่ย ไม่ต้องกลัวเรื่องฝุ่นนะฮะเพราะว่าเขามีฟิลเตอร์แบบนี้ฮะ กรองฝุ่นคล้ายๆแอร์เลยนะครับ ถอดมา ทำความสะอาดได้ง่ายๆเป็นฟองน้ำแบบนี้นะฮะเพราะว่าลมที่หมุนเวียน อะไรไปเนี่ยมันฝุ่นก็จะเกาะตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแอร์เนี่ยคุณจะต้องล้างทุกสามเดือนหกเดือนอะไรก็ว่าไปนะครับแต่เราจะทำความสะอาดเจ้าฟิลเตอร์ที่สำหรับกรองฝุ่นเนี้ย ด้วยการดูที่หน้าปัดได้เลยมันจะขึ้นสัญลักษณ์เตือนนะครับว่าถึงเวลาทำความสะอาดแล้วคุณก็ไปทำความสะอาดไม่ต้องเรียกช่างเลยนะครับอันนี้ก็คือถอดฟองน้ำแบบนี้ออกมา ไปขยำน้ำบิดนะครับแล้วก็ตากผึ่งลมไว้ให้แห้งนะครับแล้วก็มาใส่กลับเหมือนเดิมง่ายมากนะครับเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้ควรจะต้องมีฟิลเตอร์แบบนี้นะครับแล้วก็ ใส่ง่ายง่ายๆ คุ้ม คุ้มมาก ผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่าเสื้อผ้าบางชิ้นนะครับก็ไม่เหมาะสำหรับการใช้เครื่องอบผ้าแบบนี้นะครับแล้วคุณจะรู้ได้ไงนะครับว่าเสื้อผ้าฉันเหมาะหรือไม่เหมาะก็ดูที่ tag ครับ tag ด้านในเสื้อผ้าเราเนี่ยมันจะมีบอกนะครับว่าเข้าเครื่องอบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ดูนะครับถ้าเป็นเป็นผ้าแบบนั้นก็ไม่เหมาะคุณพี่ครับเชิญครับคุณพี่ครับ มามาดูซิว่ามันจะติดตั้ง มันติดตั้งวุ่นวายไหมพี่
ไม่วุ่นวายครับ แค่เสียบปลั๊กอย่างเดียวครับผม
เฮ้ยจริงดิ
จริงครับผม
เฮ้ย
โอเคครับ
เฮ้ยพี่ ทำเป็นเล่นไปเสร็จแล้วเหรอผมเห็นมีนี่ด้วยมีเขามีท่อน้ำอะไรก็ไม่รู้พี่อันนี้คืออะไร
เอ่ออันนี้เป็นสายน้ำทิ้ง ถ้าเราจะ น้ำทิ้งเลยก็ได้
อ๋อหมายถึงว่าไอ้น้ำที่มันระเหยขึ้นมาเนี่ย
ใช่ครับผม
เราจะต่อให้ทิ้งไปเลยก็ได้
ใช่ครับ
เอาแต่ถ้าเราไม่ต่อล่ะพี่
อ๋อ ถ้าเราไม่ต่อมันจะมี กล่องใส่น้ำอยู่
อ๋อ
ครับผม
เท่ากับว่าตอนนี้เสร็จแล้วใช่ไหมพี่
เสร็จแล้วครับ
อ่ะถ้าผมไม่ต่อ ถ้าผมไม่ต่อท่อปุ๊บ
เรียบร้อยครับ เสียบปลั๊กใช้ได้เลยครับ
โอ้เสร็จแล้วเสร็จแล้วปั๊บ ไปเลยจ้า ไปเลยจ้าไปเลยจ้า เชิบ นี่เลยไม่ให้ผ้าพันกันนะครับเอาเข้าทีละชิ้นแบบนี้นะครับ จะดีมากเลยนะครับ ผมจะเลือกโปรแกรมอบแบบด่วนนะครับก็คือน้ำหนักผ้าไม่เกินหนึ่งกิโลกรัมนะครับ อันนี้สี่สิบนาทีพอไหว แล้วเดี๋ยวเรากดสตาร์ทปุ๊บ ไปนั่งพักให้หายเหนื่อยสักนิดนะฮะ ตอนนี้ผมอบผ้าเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าผมอยากจะมีฟังก์ชันบอกคุณผู้ชมเพิ่มเติมนะครับว่า เวลาเราอบผ้าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีความหลากหลายมากมันจะมีผ้าบางกับผ้าหนาเนี่ยผสมกันอยู่แต่หลังจากที่คุณอบเสร็จแล้วเนี่ยคุณเปิดประตูออกมาปุ๊บเนี่ยคุณก็เอาผ้าที่มันแห้งสนิทพวกผ้าบางๆเนี้ยเก็บไปก่อนแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าผ้าที่คุณอบเป็นผ้าหนาแล้วมันยังไม่แห้งเนี่ย คุณสามารถเพิ่มเวลาอบให้นานขึ้นได้นะครับด้วยฟังก์ชันนี้ครับนี่ครับเขาจะบอกว่ามีอบแบบร้อนกับอบแบบเย็นนะครับแล้วอบร้อนอบเย็นต่างกันยังไงใช่ไหมครับก็คือ คุณจะสังเกตเห็นช่องลมที่อยู่ด้านหน้าเครื่องอบเนี่ยนะครับก็คือถ้าอบแบบเย็นเนี่ยก็คือ เขาจะเอาอุณหภูมิห้องอ่ะดูดเข้าไปแล้วก็อบผ้าเพิ่มเติมนะครับเวลาในการอบเริ่มต้นที่ยี่สิบนาทีคุณสามารถเพิ่มเวลาเพิ่มเติมได้แล้วแต่ความเหมาะสมของคุณได้เลยนะครับส่วนการอบแบบร้อนเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาเอาอุณหภูมิห้องอ่ะไปทำให้ร้อนขึ้นแล้วก็ทำการอบเพิ่มเติม สบายมากครับไม่ต้องทำงานเต็มระบบเลือกอบได้ตามเวลาที่เราต้องการเองเลยครับแต่ตอนนี้ผมอบเสร็จหมดแล้วนะครับผมขออนุญาตปิด เสร็จเรียบร้อยครับแห้งไวถูกใจบาสมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องอบผ้านะครับผมสรุปให้ฟังแบบนี้ครับว่า เนื่องจากเครื่องอบผ้าของ Bosch รุ่นนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ในการอบผ้าเพราะฉะนั้นมันจะมีเซ็นเซอร์นะครับที่เป็นตัวคำนวณเรื่องของความชื้นที่อยู่ในถังอบผ้าเนี่ยนะครับคำนวณเรื่องของเวลาหรือว่าเรื่องของอุณหภูมิที่จะต้องใช้ในแต่ละรอบมันทำให้คุณประหยัดไฟกว่าเครื่องรุ่นเก่าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย และอีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากๆสำหรับบ้านที่มีพื้นที่จำกัด ก็คือเจ้าเครื่องอบผ้านี้หากคุณมีเครื่องซักผ้า ที่เป็นของ Bosch อยู่แล้วเนี่ยเครื่องอบผ้าอันนี้ก็วางเทิร์นตั้งขึ้นไปข้างบนได้เลยอย่างลงล็อกพอดีอันน่าสนใจใช่ไหมครับถ้าสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศนะครับหรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับเขายินดีส่งทั่วประเทศนะครับที่ Official Store Lazada Bosch Home Thailand ครับ อ่ะ แหม่ เจ้าออนนี่ก็โทรมาเร่งจังเลยเว้ย ฮัลโหลออนปังพี่กำลังรีบไปแล้ว
พี่บาสไม่ต้องรีบนะ
คือไม่ต้องรีบทุกคนจะต้องรอพี่
ไม่หมายถึง <laughs> ไม่ต้องรีบมา ไม่ต้องมาเลย
ฮะ
พอดีออนดูวันผิดอ่ะพี่บาสเขาประชุมจันทร์หน้าไม่ใช่จันทร์นี้อ่ะ